เตารีดโบราณก็มีขายนะครับ อันนี้คือเขาควาย หม้อมันเยอะจังเลย อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะพี่อันนี้รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยนะฮะจะโดดเด่นในเรื่องของหม้อพวกกระทะ อันนี้เป็นเป็นน้ำแดง
น้ำแดง
เป็นน้ำแดงนะมีกับแก้มด้วย ครบสูตรเลย พี่เขาก็เติมเบนซินเข้าไปแล้วนะฮะ เจ๊จะลองใส่ให้ดูใช่ไหม เป็นเครื่องเกมนี่แหละ ดาบอสูร อันนี้เป็นป้ายโค้กเก่านะ เป็นงานวินเทจ เป็นเครื่องอะไรนี่ไม่แน่ใจนะนะ ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องครัวนะครับที่นี่นะฮะ ประมาณเท่าไหร่นะเจ๊
อันนี้ประมาณ สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะ พวกหม้อแหกแตกไหเรานี่แหละนะครับนี่อะไร
อันนี้ไฟก่อนนะห้าบาท
อ๋อ เสือ เสือหลงตลาดครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้มันไฟ แอล อี ดี นี่เอาละครับก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตนะฮะกล่าวคำว่าสวัสดีไปยังคุณผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมช่องเสือหลงตลาดอยู่นะครับวันนี้เสือหลงตลาดนะฮะพาคุณผู้ชมนะครับมาที่จังหวัดชลบุรีนะครับที่นี่ก็คือตลาดนัดวัดบางเป้งนะครับอ่านะฮะคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็คือบริเวณตัวตลาดบางเป้งนะครับเดี๋ยวผมจะเดินผ่าตลาดไปนิดนึงกันแล้วกันนะครับ สินค้ามือสองนะครับก็ไม่ได้มีเยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันคึกคักนะครับก็น่าจะเป็นตัวตลาดสดนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะเดินผ่าตลาดสดไปกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาในตัวตลาดนะครับ คนมันก็จะชุ่มๆเยอะๆเลยนะฮะประมาณนี้เลยนะครับเดินผ่าตัวตลาดไปแหละนะครับ ของกินนะครับไม่ว่าตลาดไหนนะฮะก็คึกคักนะครับเรื่องปากท้องนะครับก็สำคัญกว่าสิ่งของนะครับเพราะฉะนั้นก็หาของกินก่อนนะครับ ตามภาพที่เราได้เห็นเลยนะฮะก็คือคนเยอะมากนะครับตรงนี้ก็คือบริเวณภายในตัวตลาดนั่นเองนะครับ ของเยอะแยะมากมาย คนก็ขวักไขว่เลยแหละคุณผู้ชมคึกคักคนเยอะ บางร้านก็ได้ขายเนาะบางร้านก็ไม่ค่อยได้ขายนะประมาณนั้นนะฮะมันก็แล้วแต่วันแหละนะครับสักวันมันก็ต้องเป็นวันของเรานะ
ทั้งเหมือนกันหมดเลยจ้ะ
ทุเรียนอะไรครับเนี่ยหมอนทอง กิโลละเท่าไหร่นะ
แปดสิบเก้าบาท
กิโลละแปดสิบเก้าบาท
พี่ดูเนื้ออย่างเนื้อกรีดอยู่ตรง
ไหนเนื้อสวยๆเลยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวขอดูเนื้อหน่อย
โลละแปดสิบเก้าบาทอ๋ออันนี้เอาแล้วใช่ไหมโอ้โหไม่อยากจับนะอยากจับนะมือแบบมือคันยิบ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 เลยอ่า
อ๋อนี่มันจะเป็นไก่
อ่าโอเคอันนี้เขาเรียกว่าไก่ฉีกนะโอเคมือคันยิบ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 เลยคนเรามันเห็นแบบสวยๆก็อยาก
ใช่ใช่
แหมอยากจิ้มนะประมาณนั้น
อ่าอันนี้
เหมือนเดิมครับเป้าหมายของผมนะฮะก็คือจะเก็บให้ได้ทุกๆตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดเล็กตลาดใหญ่นะครับผมก็จะเอาเก็บไว้ในช่องนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูตลาดนี้ว่าจะมีอะไรนะครับไปกับเสือหลงตลาดครับวันนี้เสือหลงตลาดนะฮะจะพาทุกคนนะครับมาสำรวจตลาดเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับซึ่งถ้ามองจากสเกลแล้วเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะสินค้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทัวร์ตลาดเล็กๆแห่งนี้นะฮะนี่ฮะที่นี่ก็จะมีหม้อนะเป็นพวกหม้อแหกแตกไหเรานี่แหละนะครับ เป็นหม้อหลายๆเบอร์เลยนะครับนี่ นะฮะ หม้อที่เป็นมือสองนะครับก็มาหาซื้อได้ที่นี่นะครับตรงนั้นก็จะเป็นไส้หม้อแหละนะฮะคุณผู้ชม นะฮะ แล้วก็มีถังแก๊สมือสองนะฮะของเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับที่นี่ฮะก็เป็นตลาดที่สเกลไม่ใหญ่นะครับก็เป็นตลาดเล็กๆนะครับบรรยากาศเรียบง่ายนะฮะ อยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะ นี่ฮะเป็นหม้อชาร์ปก็มีนะเป็นหม้อชาร์ปเป็นพัดลม นะเป็นของมือสองแหละนะฮะแล้วก็จะมีพวก กระบงกระบวยนะฮะเต็มไปหมดเลย เยอะแยะนะครับหนุนมีเปลนอนด้วยนะครับแล้วก็จะมี ถังก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะนะครับนี่นะฮะใครกำลังหาอยู่นะเป็นสินค้ามือสองนะครับก็ลองมาที่นี่กันแล้วกันนะครับ นี่เป็นหูฟงหูฟังนะนะครับเป็นหูฟังไร้สาย นะฮะแล้วก็จะมี กล้องนะครับกล้องติดรถยนต์นี่แหละนะฮะ นะครับก็ขายกันแบบนี้นะครับที่ตลาดบางเป้งนะฮะส่วนมากก็จะเป็นเครื่องครัวนะครับที่นี่นะฮะ
ใช่
ยายต้องการราคาเท่าไหร่
ของใหม่ร้อยหนึ่ง
ของใหม่ร้อยหนึ่ง
มือสองร้อยยี่
แต่บางกว่าหนูนะบางนะ
มือสองร้อยยี่
บางนะ อันนี้ไอเคนะ ต้องดูยี่ห้อด้วย
อันนี้มัน น่าจะเป็นยี่ห้อดีตราจระเข้ยาย
ไม่เอายี่ห้อ
นะฮะราคามันก็เลยจะสูงนิดนึงนะนี่ฮะเป็นเบอร์ยี่สิบ
อย่างเงี้ยค่ะไอเคใหม่อย่างเงี้ยไอเคเหมือนใหม่เลยเห็นไหม
อืม อ่าอันนี้ใหม่กิฟเลยอันนี้ประมาณเท่าไหร่นะเจ๊
ใช่ค่ะ อันนี้ประมาณสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะทางด้านนี้นะฮะคุณผู้ชมครับมีพระด้วยนะ เป็นพระแล้วก็อันนี้รู้สึกว่าเขาจะเอาไว้ใส่น้ำผลไม้ นะฮะเหมือนที่ผมบอกไปนะครับสเกลตลาดไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ว่าของมันก็จะแน่นๆจุกๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ นะฮะเป็นเป็นพวก figure เป็นพวกตุ๊กตาโมเดลนะครับ นะฮะมีขายกันที่นี่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นของเล่นรุ่นเก่าเนาะอันนี้ของเล่นรุ่นเก่าใช่ไหม เนี่ย <laughs> อันนี้มันประมาณเท่าไหร่นะ สี่สิบบาทนะเป็นของเอ่อ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะ อืมเป็นแบรนด์ของขนมนะฮะนี่ฮะ เอาไว้สะสมนะฮะ นะแล้วก็ในนี้ก็ยังมีอีกเยอะเลย เต็มไปหมดเลยนะ เป็นพวก figure นะครับเป็นพวกตุ๊กตาสะสมนะครับเนี่ยใครกำลังมองหาอยู่นะครับเป็นเครื่องเกมนี่แหละตอนนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย สองร้อยนะสมัยก่อนผมแย่งกันกับเพื่อนนะฮะเล่นคอนทรานะครับ เออนี่ฮะประมาณนี้นะเราสงสัยอะไรบางอย่างนะนี่ มันเป็นกล่องแบบนี้ ฮะ กระพวนมันเป็นเงินดอย จะเห็นตามเสื้อผ้า เสื้อผ้าของชาวดอยแล้วก็อะไรนะ เครื่องประดับของชนเผ่าเนี่ย อันนี้เอาไปใส่อะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอาไปใส่ยาเม็ดใช่ไหม มีเยอะเลยนะฮะ มีเต็มไปหมดเลยนะ ก็อยากจะให้มาลองดูที่ตลาดนัดวัดบางเป้งนะครับ ทุกๆวัน ทุกๆวันอาทิตย์ นะมีวันอังคารด้วย วันอังคารเย็นแล้วก็วันอาทิตย์เย็นเนาะ เป็นตลาดที่ไม่ใหญ่เนาะ ผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ พ่อค้าก็เยอะอยู่นะครับ เริ่มมาเยอะแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูครับ ไปเรื่อยๆครับ ขออนุญาตดูซามูไรหน่อยได้ไหม อ๋อมันเป็นซามูไรอะไรครับเนี่ยของเล่นเหรอ
ไอ้ไอ้ดาบด้าอสูรเลยการ์ตูน
ฮะ ดาบอสูร
ครับ
อ๋อ นี่ฮะ ดาบอสูร เป็นของเล่นนะครับมีอยู่
ของการ์ตูนนะหนังการ์ตูนนะ
เออ ใครดูการ์ตูนพวกอนิเมะอะไรเนี่ย น่าจะรู้จักอยู่นะ เออ นะฮะ ดาบอสูรนะฮะ ของแบบนี้เนี่ยนะครับ ของมือสองนะครับ มันก็จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมถ่ายไปนะครับ วันหน้าก็อาจจะไม่มีนะครับ แต่ว่าก็จะมีของอื่นเนี่ยนะฮะ มาสับเปลี่ยนนั่นเองนะครับ เป็นเครื่องอะไรนี่ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นเครื่อง เครื่องอะไรล่ะ มันเหมือนเครื่องตัดหญ้าจังเลย อันนี้มันเครื่องอะไรนะพี่ พี่
ดีเซลพี่
อันนี้เขาไว้ใช้กับงานอะไรนะ
งานอะไรก็ได้ครับ
งานอะไรก็ได้ใช่ไหมอ่า เครื่องตัดหญ้าก็ได้แล้วแต่ อ่า
ใบละสิบบาท
นี่ฮะ แล้วก็จะมีตู้เซฟแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องออกกำลังกายนะฮะ ไฟท้ายก็มีนะ ไปค่อยๆส่องไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ ตอนนี้เวลาสี่โมงกับยี่สิบแปดนาทีนะครับ อากาศมันจะร้อนนิดนึงนะ ร้านนี้นะครับ มีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะ แล้วก็
อันนี้นะคะ
มีมีแรงเยอะด้วย อันนี้หน้ากาก
อันนี้นะคะ
อ๋อ หน้ากาก หน้ากากอะไร
ค่ะ
เอาเจ๊จะลองใส่ให้ดูใช่ไหม
จะลองใส่ได้ค่ะ
ลองใส่ได้ไหม
อย่างนี้ค่ะ
โอ้
ใจได้นะคะ
กลัวจะร้อน กลัวเจ๊จะเป็นลมนะ ตลาดที่ไม่ใหญ่นะฮะ แต่ว่าก็เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีของนะนะครับ มีของมาวางขายตรงนี้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้ามือสองเช่นเดียวกันนะครับ สองพ่อค้าหนุ่มหล่อ วันนี้เอาอะไรมาขายบ้างครับวันนี้
โอ้มีครบทุกอย่างเลยครับ
มีมีครบทุกอย่างเลย
ใช่ครับเริ่มต้น ก็
เหรอ พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะลินให้ผมแล้วนะฮะเนี่ย
ใช่
นะฮะ อันนี้เป็นเป็นน้ำแดง
แก้ว น้ำแดง
เป็นน้ำแดงนะ
ข้าว
มีกับแก้มด้วย ครบสูตรเลย ผมเปลี่ยนเป็นรายการคนค้นคนละ
ลำบาก
<laughs> พี่ชื่ออะไรนะ ชื่อจริง
ชื่อสะอาด
พี่ชื่อสะอาด อืม
แต่ถ้าชื่อไก่นะคนก็รู้ทั่วเลย
มีชื่อไก่ใช่ไหม
ชื่อเล่นชื่อไก่
พี่เขาก็เติมเบนซินเข้าไปแล้วนะฮะ อันนี้คือพี่มาขายของได้ไหมฮะ
ตามตามผมเอง
อันนี้ของพี่หมดเลย
ใช่
อ๋อ ของเก็บของเก่ามาก็คือเอามาขาย
ไม่ใช่คือเป็นหมอตามตึกแฟนก็เป็นเป็นแม่บ้านไง
อ๋ออ๋อ
บางทีเขาย้ายบ้านอย่างเงี้ยไปเจอไปดิเขาช่วยคนไปนี่หน่อยหน่อยอะไรเที่ยวได้เอาไป
อ๋อ อืม
อะไรขายได้ก็เอาไปอย่างเงี้ย
ยัง ยังแบบนี้ก็ได้มาจากคอนโด
เอาเพื่อน
เห็นไหม อ๋อเนี่ยอย่างแบบนี้ก็คือของเก่าที่เขาทิ้งทิ้งอะไรเงี้ยก็คือได้มาจากที่แบบเขาโละทิ้ง
ใช่ คือเพื่อนบางทีบางทีก็ไปไปเหมากับเพื่อนบางที แต่นิจานี่บนิจาด้วยนะ
อ๋อ เราเสียตังค์ไหมเวลาไปเหมา
บางทีเขาก็ไม่เอาบางทีก็เอาร้อยหนึ่ง
อ๋ออ๋อร้อยหนึ่งใช่ไหมก็คือขายเหมือนขาย
ทั้งหมดเลยเขาขายไม่หมดมึงกับผมเนี่ยอ่ะเอามาเลยทั้งหมดเนี่ยเอาร้อยเดียว
อย่างนี้เหมือนกันขายของแตกมาเก็บอันนี้ก็เอามาเหมือนกัน
อันนี้ก็เหมาเข้ามา
อันนี้ก็เหมาเข้ามาเนาะนะครับ
ผมไปกันนินจาไงแต่นินจามืด
อ๋อ
ตีตีสามกว่าไปแล้ว วันศุกร์ศุกร์เช้าแล้วก็เสาร์เช้า
ตี ตีสาม อ๋ออยู่ตลาดนินจาด้วย
ผมก็ไปนินจาด้วย
โอเคนี่นะ
รถผมไม่ได้ใช้รถพ่วงนะผมใช้รถลาก รถเข็นแต่เอาเอา มัดท้ายรถแล้วก็ลากไป
เหมือนรถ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 ยู้รถใสเรา
แมน
แมนบ่
แมนรถรถเข็นธรรมดานี่แหละแต่ว่าถ้าเอานี่ใส่เอายางยางยางในรถ
รถเข็นเฮ้านี่แหละแล้วก็ ใส่รถเข็น ยางยางในรถ
มัด
มัดมัดท้าย
คนจนเนาะบ่มีบ่มีเงินซื้อพ่วงคือเขา
คนจน โอเคเอา
แต่ปลานี่ยังใส่หนี้ใส่สินเขาอยู่
เออ
มีสินท่วมหัวอยู่ พอได้กินดีใจแล้วเขาไปแก้ปะโอนบ่บ่ป่วยเขาบ่โซ่เขาก็ดี
สู้ๆเด้อ
ครับ
อ่าฮะมีให้ยืมสักยี่สิบบาทป่ะ
โอ้ยผมสิไปกู้เจ้าอยู่นี่
อ๋อ <laughs> ราคาร้อยได้สิตายแล้ว
ไปเลยเอาแม่เจมได้ตั้งห้าร้อย เรืออะไรครับสิบบาทยี่สิบบาทบอลผมขายไม่แพง
อืม อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับที่นี่ก็คือตลาดนัดวัดบางเป้งนะครับจะมีทุกๆวันอังคารแล้วก็ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะสินค้ามือสองเนี่ยนะฮะก็จะเยอะที่สุดนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะฮะลองมาเที่ยวลองมาเดินดูนะครับรู้สึกว่าที่นี่เนี่ยนะฮะจะโดดเด่นในเรื่องของ อ่าพวกหม้อพวกกระทะนะฮะ เป็นฝาหม้ออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเครื่องมือช่างนะครับปะปนอยู่ด้วยนะฮะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างเลย น่าจะมาตน่าจะมาจากตลาดนินจาด้วยไหม
แล้วแต่มีตรงไหนก็ไปขาย
อ๋อไปหายใช่ไหมอันนี้คือมาพักหรือมาขายประจำ
ครับ
อ๋อแล้วไปตลาดไหนต่อครับเนี่ย
มันก็มี นินจามีโค้งลูกทุ่ง
ฮะโค้งลูกทุ่ง
ก็มีโค้งลูกทุ่งมีหินเพลิง
มีหินเพลิงจะเป็นตลาดแบบนี้เลย อ๋อตลาดใหญ่ไหมฮะตลาดโค้งลูกทุ่ง
โค้งลูกทุ่งมันก็แบบนี้แหละ
อืม แบบนี้ใช่ไหม อ่ะรู้สึกว่าจะมีของน่าสนใจเยอะอยู่พอสมควรยัง ไส้หม้อนี้ประมาณเท่าไหร่นะราคา
ลูกนี้เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทอ๋อราคาถูกเจ็ดสิบยี่สิบสามสิบ เนี่ยอย่างนี้ก็ประมาณเท่าไหร่นะ
อยู่ตามไซส์
อยู่ตามไซส์นะ
ลูกใหญ่กับแปดสิบ
อันนี้แปดสิบบาท ไม่เกินห้าร้อยไม่เกินสองร้อย เออประมาณนั้น
แต่อย่างงู้นของหนักก็จะแพง
อ่า ตู้เชื่อม
สองพันห้า
ตู้เชื่อมสองพันห้า
เอารถให้พร้อมใช้งาน
นี่ ว่าพร้อมใช้งานเลย
เดิมๆ
เนี่ยฮะเป็นตู้เชื่อมอะไรเป็นตู้เชื่อมของ
ไอเชื่อมออกโครงหลังคาเนี่ย
อ๋อนี่ เป็นยี่ห้อ ซินซูโน่อ่าซินซูโน่นะซินซิน ซินซาโน่นะคุณผู้ชมครับนี่ฮะก็จะเป็นของแบบนี้นะแล้วก็จะมีเครื่องปิ้งขนมปังด้วย นี่ฮะคุณผู้ชมครับข้างในนี้ก็ยังมีอีกนะครับเป็นพวก ฝาหม้ออะไรแบบนี้นะก็จะเป็นงานมือสองทั่วไปแหละนะครับ นี่อันนี้จะเป็นฝาหม้อวินเทจนะเป็นฝาหม้อเก่านะครับ
ครับครับ
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่เป็นฝาหม้อเป็นเครื่องครัวทั่วไป
เออไล่เขาดู
นะฮะ ตามสไตล์สินค้ามือสองเนาะพี่
ครับผม
อืม เนี่ยฮะ
ของพร้อมใช้งานทุกตัว
ขอบอกด้วยงานทุกตัว
ครับ
เอาตังมานะฮะ
ครับ
นู่นปิ่นโตก็มีนะเออ
ครับผม
ปิ่นโต เดี๋ยวเราแวะมาร้านข้างๆนิดนึงนะ ของมือสองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็จะส่องให้ ทั่วๆนะครับสำหรับตลาดนี้นะฮะอยากจะให้ทุกคนนะครับ ถ้า ไม่ได้ไปตลาดไหนนะครับก็ลองนึกถึงตลาดนี้ดูนะครับผมก็จะบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นตลาดที่ไม่ใหญ่นะนะครับแต่ว่าของมันก็จะแน่นๆนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นเตารีดนะมีเตารีดขายนะครับ
เดินไล่ทั่วเลย
เออไปเรื่อยๆนะ
เดินไล่ทั่ว
นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับ
ราคาก็จะได้รู้
นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระนะครับ เป็นร้านพระนะเพื่อนๆครับอันนี้เขาลุมอะไรกันเนี่ย
ซ้อนถุงให้
อ๋อ
เอาไว้นี่ก่อนได้ไหม เดี๋ยวกลับค่อยมาเอา รถอยู่ไหน
อ๋อ เขาลุมอะไรกันเนี่ย
ลืมไม่เป็นไรน้องเขามาเอา
เราพยายาม หาดูนะว่าเขาลุมอะไรกันนะ นนมีทั้งทั้ง cooler นะฮะ อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะพี่อันนี้
อันนั้นร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งใช่ไหม มันปกติมันมีฝาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ใส่น้ำ
อ๋อ มันเอาไปแต่งร้านได้นะเนี่ย อ่าแล้วแล้วแล้วอย่างนี้ล่ะครับ
อย่างนั้นสามร้อยค่ะ
สามร้อยคือส่วนมากนี่ร้านอาหารเนี่ยเขาจะใช้แบบนี้นะครับแบบว่าบริการตัวเองนะอืมนะครับของก็น่าสนใจอยู่นะครับ นี่ฮะ แล้วก็จะมีเหมือนที่ทำขนมเลยเจ๊ เหมือนที่ทำขนมทาโกยากิ อืมนะประมาณนี้นะนี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้วนะประมาณนั้นนะครับของแบบนี้เนี่ยมันมาไวไปไวนะครับของมือสองนะครับ นาฬิกาก็มีนะอืม ไปไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกนิดนึงกันแล้วกันนะครับตรงนี้ก็จะมีของอีกเยอะแยะมากมายเลยนะใช่ไหมพี่ของเต็มไปหมดเลยนะ
เยอะมากเลยพี่
เยอะมาก <laughs> จะมีทุกๆวันอังคารแล้วก็
อังคารกับวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะมาที่ตลาดนัดวัดบางเป้ง
ใช่ค่ะ
ปกติมันจะใหญ่ขนาดนี้ไหมหรือมันจะ
ก็ประมาณก็ประมาณนี้ค่ะค่ะประมาณนี้
ก็ประมาณนี้ใช่ไหม มัน มีโอกาสที่จะขยายใหญ่ไปกว่านี้ไหม
มันก็เนื้อที่มันได้แค่นี้พี่มันจะใหญ่กว่านี้มันไปไม่ได้นะ
<laughs> เออเนื้อที่มันเนี่ยแบบกระชับกระชับนิดนึงนะอ่ามันก็จะเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่กำลัง หาที่พักพักผ่อนนะหรือจุดจอดอะไรประมาณนี้นะนะครับก็ลองมาที่นี่กันแล้วกันนะครับที่ตลาดนัดวัดบางเป้งนะครับแต่ว่าตลาดนี้เนี่ยนะฮะก็ไม่ได้อยู่ในวัดเนาะก็จะอยู่บริเวณข้างๆตัวตลาดนั่นเองนะครับนี่ฮะของก็จะเยอะแยะมากมายนะครับมี มีหม้อนะ
มึงไม่ต่อไปสองร้อยทุ่น
เป็นพวกหม้อนะ หม้อหลายๆเบอร์เลยหม้อมันเยอะจังเลย พี่ครับสอบถามนิดนึงหม้อประมาณนี้ใบเท่าไหร่นะ หม้อหม้อใบใหญ่เนี่ย
ห้าร้อยครับ
ใบละห้าร้อยนะก็ถือว่าไม่แพงนะฮะ ต้องดูต้องดูตรามันด้วยนะนะครับแล้วก็มีพวกไส้หม้อนะมีหวดก็มีเป็นกาก็มีนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยนะฮะก็จะเป็น สองสามล้านนะครับก็จะเป็นเครื่องครัวซะมากกว่านะนะครับแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ช่างบ้างนะครับประมาณนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะฮะ ของก็จะ ประมาณนี้แหละ นะ นี่มีมีพวกรูปภาพด้วย อ๋อเป็นรูปเดียวกันหมดเลย นะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นสูบโบราณ อ่าเป็นสูบโบราณอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะ สองร้อยอ่าเป็นสูบโบราณแบบนี้เลยเป็นสูบโบราณเป็นกบเป็นสว่าน นี่มีหม้อดินเผานะ นี่อันนี้เป็นเป็นหินเจียแหละนะตัวใหญ่แบบนี้เลย นี่แล้วก็มีสว่านแบบนี้เป็นสว่านบอสนะ นี่เป็นกบโบราณนะฮะ อันนี้เป็นกบโบราณนี่เป็นแบบนี้เลย อืม เดี๋ยวนี้เขาเขายังใช้อยู่ไหมเดี๋ยวนี้ใช้อยู่เนาะ ใช้ติดตั้งใช้ติดตั้งพวกวงกบประตูเนาะเออเขายังใช้อยู่ เออ เอาไว้ใส่ไม้นะ อันนี้ประมาณเท่าไหร่นะ ราคา แปดร้อยบาทเออก็จะประมาณนี้แหละเนาะเป็นเครื่องมือช่าง เตารีดโบราณก็มีขายนะครับที่ตลาดนัดวัดบางเป้งนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาวัตถุมงคลนะฮะวัตถุมงคลที่นี่ก็มีขายนะเออ นะครับของอาจารย์อะไรไม่รู้นะฮะเอาไว้ทำอย่างนี้นะ อ๋อ อันนี้คือเขาควาย เขาควายเหรอ ปลายเขาเหรอ อ๋อ เป็นเครื่องรางของขลังนะ เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย มีพระด้วยนะอืม นะครับ อ๋อ แล้วอย่างนี้ล่ะราคาประมาณเท่าไหร่ สองร้อยอืมนะฮะ มีตะกร้าหวายก็มีเนาะ นี่ฮะเอาก็ลองมาดูกันแล้วกันนะครับที่ตลาดนัดวัดบางนะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับก็คือ ตลาดสเกลจะไม่ใหญ่นะครับแต่ว่า คนก็ชุ่มอยู่นะฮะคนก็มาเรื่อยๆนะตอนนี้คนยังไม่มาก็คือมันยังร้อนอยู่เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาประมาณห้าโมงเดี๋ยวเขาจะมาลุมนะประมาณนั้นนะครับ อ่านะฮะเดี๋ยวผมจะส่องบรรยากาศตรงนี้ให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะครับที่นี่ก็คือตลาดนัดวัดบางเป้งนะครับทุกๆวันอังคารและก็วันอาทิตย์นะครับวันที่ผมถ่ายก็จะเป็น วันอาทิตย์นะฮะนี่ฝั่งนี้ขายอะไรครับเนี่ยฝั่งนี้ ทั่วไปเลยเป็นถ้วยชามนะ มีเซฟเก็บเงินด้วยฮะอันนี้เป็นเป็นเซฟเก็บเงินนะ อันนี้ประมาณเท่าไหร่นะ
อันนี้สี่ห้าร้อย
สี่ห้าร้อยแต่ว่าผมไม่มีโอกาสได้เก็บนะ เพราะว่าเอาไปใช้หมด <laughs> ขายของได้ก็เอาไปใช้หมด ไม่มีโอกาสได้เก็บนะนะฮะนี่ฮะสี่ห้าร้อย นะครับปลั๊กฟงปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ เป็นชามนะ บางคนเขาก็หาชามโบราณ ก็น่าจะมีในนี้ บางคนเขาสะสมเนาะชามโบราณ พวกชามตรากุหลาบอะไรประมาณนี้ ชามตาไก่ เออนะ ของโบราณนะ จะประมาณนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้า ยี่สิบ บาทครับ นี่ฮะ ของยังมีเยอะแยะมากมายเลย นี่ นี่ฮะ เป็นสายไฟ เป็นพวก อะแดปเตอร์อะไรประมาณนี้นะ ก็มีขายกันที่นี่นะครับ นะ จะประมาณนี้เลยนะฮะ สินค้านะครับคร่าวๆ เสือหลงตลาด
เสือหลงตลาด
เสือหลงตลาดเป็นช่อง YouTube
เหรออ่าแล้ว
มาเที่ยวบ่อยไหมฮะ
เอาไทยบ้านมาทุกวันศุกร์
เอ้าบ้านอยู่ตรงนี้เหรอ
เออเขามีศุกร์เขามีวันอะไรไอ้วันนี้วันอาทิตย์กับวันอังคาร
วันอาทิตย์กับวันอังคาร
ก็เมียเออ แล้วแล้วแล้วไอ้นไปยังไอ้ที่นัตลาดนินจาไปยัง
ไปแล้วครับ
โอ้เนี่ยแม่งเยอะอันนี้
เอออันนั้น อันนั้นเดินไม่ทั่วอืม
ใช่
ประมาณนี้
มาเนี่ยอังคารพฤหัสที่นี่
อ่า นะฮะ
ก็มีคนซื้อเหมือนกันนะ
ก็ลองดูใครอยากจะมาลองขายอืม
ชาว ชาวต่างชาติเยอะ
ฮะ
ชาวต่างชาติเดินเดินเยอะ
ต่างชาติแบบไหนเขมร
ก็ไม่เห็นเราไง
เขมรลาวอะ
ชาวต่างชาติเนี่ยไอ้เนี่ยมันเท่หน่อย
อ่ะ อันไหน อ๋อ เพื่อนบ้านเรา
เป็นบ้านเราอะนะ
นะ นี่แว่นก็มีขาย
เขามีของครบ
เป็นของเบตเตอร์เลตทั่วไป
โอ้ยมีที่นี่ของดีๆก็มี
อืม ก็ลองมาดู
นี่เผลอๆได้ของดีไปเยอะพี่ได้ของดีๆไปเยอะเลย
อ๋อ เหรอ
เออเนี่ยไปดูเนี่ยบางทีเนี่ยกางเกงตัวห้าสิบบาทเนี่ย
อันนี้เหรอโอ้ได้กางเกงสวยนะเนี่ย
เห็นไหม โถนี่ไงขายตรงนี้ตัวสี่เก้าบาทไปดูดิ
ห้าสิบบาท อ๋อ อ๋อ นะ
กางเกงมาจากเมืองจีนมันตัดเครือขาอย่างเกงยามตัดขาไง
อืม
ใครจะไปรู้เลยของห้าสิบบาทนี่ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรสามสิบ
อืม สาม อันนี้สามสิบบาท
เออ
อ๋อ นี่ สามสิบบาทครับคุณผู้ชม
โอ้ ยไปหาที่ไหนได้
ราคาถูกๆก็ลองมาลื้อดู นี่ฮะ
ดูนะครับ
อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้ อันนี้อะไร
อันนี้ไฟก่อนนะห้าบาท
อ๋อ
คือช่องอะไรเสือตลาดเลย
เสือเสือหลงตลาดครับ
เดี๋ยวไปเปิดไปดูก่อนในยูทูบอ่ะ
อ๋อ อันนี้ อันนี้มันไฟ แอล อี ดี นี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ
เสียบไฟกับแบตรถได้
อ๋อ
ข้างผมน่าที่เห็นนะ
สามเอ็มด้วยนะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
ไปหยิบสามเอ็มมาด้วยสามเอ็มมาดูดิ
เนี่ย เออ อันนี้มันใช้ได้นะ มันของดีแล้วเนี่ย
ดีดีโอ้โห
นะ ของดี ของดีสวัสดีครับ
ไอ้สามเอ็มมาดิอันนั้นอีกอันน่ะ
มาเที่ยวเหรอครับ <laughs> จับออกกล้องให้หมดเลย
เออเข้าท่าเข้าท่า
<laughs> วัยรุ่น วัยรุ่นเหลือน้อย
ตอนแรกนึกก็นึกก็ไปไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตมันก็ก็คืออย่างเงี้ย
อ่าทำ YouTube เหมือนกันใช่ไหม
แต่ก็
อ่ะ ออก YouTube ใช่มันไม่ได้ออกทีวี
แล้วแอดมินแอดมินไปตลาดเนี่ยรู้ได้ไง
ก็ผมก็ถามถามมานี่แหละ
อ๋อ
นะผมก็เดินถ่ายตลาดเนาะ
สัมภาษณ์นี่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 เจ้าของตลาด
ใช่ใช่ สวัสดีครับ
เสียเสียตลาด เสียตลาด
เจ้าของตลาด ละครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อกันแล้วกันนะครับ ที่นี่เป็นตลาดที่ไม่ใหญ่นะครับ ผมพูดคำที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แต่ว่าก็อบอุ่นแหละนะครับ ในช่วงประมาณสัก สี่ห้า โมงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีลูกค้านะครับ เดินเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะวนไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ ดูป๋าแกเลือกนานเลยนะเนี่ย ดูรู้สึกว่า
เจ้าหลายเจ้า
อ่า
ไปหลายรอบแล้วซื้อไปหลายรอบแล้ว
เลือกนานจังเลย ได้อะไรไปบ้างครับตอนนี้
เอาไปเก็บรอบแล้ว
เอาไปเก็บรอบนึงแล้วเหรอ <laughs> ประมาณนี้นะครับนะฮะก็มันเหมาะกับคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านแหละนะอ่าก็ลองมาดู อันนี้มันยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย นี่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 
แบตไม่มี
แบตไม่มีใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้
น่าจะใช้ได้อยู่นะ
แต่ซองพวกนี้มันได้
ฮัลโหล
ได้พอมันเก่า
เนาะนี่โทรศัพท์ เอาเอาไหม
ขายนี่ไม่ได้ไม่
<laughs> อ่านะอ่ะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ ที่นี่ก็เรื่อยๆนะครับ ที่นี่ก็เรื่อยๆ ไปนี่หน่อไม้ก็มีขายนะ เป็นหน่อไม้ หน่อไม้ขายยังไงครับ
โลสามสิบ
โลละสามสิบเป็นหน่อไม้ที่บ้านเรา
ที่บ้านเรา
ที่บ้านเราโลละสามสิบเป็นหน่อไม้อะไรหน่อไม้
ไผ่หวาน
ไผ่หวานแน่
ถ้าถ้าเป็นในตลาดขายอยู่ห้าสิบ
อ่า
ของเราเอง
ตรงนี้สามสิบบาทขายง่าย ๆ นะ
ครับ
นี่กิโลก็ขายไหม
กิโลไม่ได้ขาย
กิโลเอาไว้นี่
ช่างนม
เอาไว้ไว้ช่างหน่อไม้นะฮะนะครับ ก็เอาไว้สร้างอาชีพแหละนะครับอ่า
อันนี้กับเนี่ยเหมือนกัน
นะฮะเป็นยางในอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นกระเป๋า แล้วก็เป็นของมือสองทั่วไปนะครับ น้ำดื่มก็มีขาย น้ำดื่มอืมไปเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายไปด้วยนะ อืมนะฮะขออนุญาตถ่ายนะฮะเรามาถ่ายตลาดนะครับ เราก็ต้องขออนุญาตนะครับ แสดงตัวให้กับทางร้านค้าเห็นนะ ประมาณนั้นนะครับ เขาจะได้แบบแต่งตัวสวยๆนะ อืมนี่ฮะก็จะเป็นแนวๆนี้เลยนะครับ ไปไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นกระเป๋า เป็นผ้าปูที่นอนนะอือหืออืม
แรมสามครับ
นี่
ใช่ แต่มันก็ออกมาได้สองปี
เอาไปเรื่อยๆครับนี่ครับร้านนี้ก็จะมีถาดขายด้วยนะครับ เป็นถาดขนมครกนะฮะนี่ใครทำใครกำลังมองหาถาดแบบนี้อยู่ก็ลองมาที่นี่กันแล้วกันนะครับ มีถาดขาย ไปไปเรื่อยๆ <laughs> สวัสดีครับ นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็น แว่นตานะเป็นนาฬิกาก็มีขายกันที่นี่นะครับ ก็ยังไงก็ลองมาที่ตลาดนัดวัดบางเป้งดูกันแล้วกันนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่เรามาถ่ายทำนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านเสื้อผ้านะ ขายง่ายๆเรื่อยๆนะครับ ตุ๊กตาก็มี <laughs>
กูซื้อกับข้าวโอ้
อันนี้เขาเหมาไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โดนเหมา
เรามีตังค์กินเบียร์เย็นนี้
นี่ โดนเหมาไปแบบนี้เลย
ฉันไม่มีหน้าไม่น่ามาเลยเสียดาย
อันนี้เขาเอา เจ๊สอบถามนิดนึงอันนี้ซื้อไปทำอะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนี้เอาไปแต่งเอ่อต้นไม้
ประดับไปแต่งต้นไม้ใช่ไหม
ค่ะแต่งต้นไม้ค่ะเอาไปแต่งเอาไป
อ๋อ เป็นร้านบ้านเราเป็นร้านนะฮะ
เอ่อไม่ค่ะเป็นเป็นเราทำดอกไม้ขายช่วงละรับปริญญาวันปัจฉิมอะไรพวกนี้เราจะ
อ๋อ
เอาพวกนี้ไปเป็นตัวแต่งเป็นตัวเสริมอ่ะ
อ๋อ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 อ่ะของใหม่อยู่เลยไม่ได้ไม่ใช่ของเก่าอ่าของเก่า
ค่ะก็ไม่ไม่ไม่เก่าอ่ะบางทีมันมันเก่าหน่อยเราก็ไปซักให้มันสะอาดเพราะพวกนี้มันซักได้
อืมอืม อ่า อ่าอ่าอ่า
มันอะแดปได้ให้ให้ใหม่ขึ้นมา
เป็นของรีไซเคิลได้แหละอ่าประมาณนั้นนะโอเค
ใช่ค่ะค่ะ บางอันมันก็ยังใหม่อยู่
ได้ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ฮะ
ค่ะ
ได้เบียร์ ได้ได้เงินกินเบียร์แล้วใช่ไหม ได้ได้เงินกินเบียร์แล้ว <laughs> ได้เงินกินเบียร์แล้วทางนู้นหมดแล้วเดี๋ยวไปเติม ได้ที่แล้ว นะฮะ อ่านะครับก็ที่นี่ก็ บรรยากาศเมื่อกี้นี้นะครับก็เป็นบรรยากาศลูกค้าที่นี่แหละนะฮะอบอุ่นแล้วก็น่ารักนะครับ วันนี้เสือหลงตลาดเองนะครับก็ พาทุกคนนะมาสัมผัสบรรยากาศตลาดที่นี่นะฮะพอได้อยู่นะครับเล็กๆนะฮะ ตลาดไม่ใหญ่เนาะ เป็นภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เหมือนที่บอกไปนะครับสเกลไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ว่าก็ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่อยากจะให้ลองมาขายของดูนะครับใครอยู่ใกล้นะครับก็ ลองมาเดินมาเที่ยวนะครับมาอุดหนุนกันก็แล้วกันนะครับกับสินค้ามือสองนะครับในแนวตลาดนัดคลองถมครับที่นี่ก็คือตลาดนัดวัดบางเป้งครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของเสือหลงตลาดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเราก็จะบันทึกตลาดวัดบางเป้งเอาไว้นะครับในช่องเสือหลงตลาดนั่นเองนะครับข้อมูลตลาดนะครับอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับตลาดนัดวัดบางเป้งนะครับตั้งอยู่แถวๆอำเภอเมืองนะฮะจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ว่างเว้นจากภารกิจนะครับหรือว่าอยากจะ เดินมาดูของนะครับหรือว่าอยู่ใกล้ๆนะครับในตัวอำเภอเมืองนะครับ ก็อยากจะให้ลองมาที่นี่กันแล้วกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเองนะครับ ถ้าอยากจะมาลองขายก็ได้นะนะครับสำหรับตลาดนี้นะฮะที่ตลาดนัดวัดบางเป้งนะครับ ตลาดนี้ไม่ได้อยู่ในวัดนะครับ ตลาดนี้ก็อยู่บริเวณ ตัวตลาดนะครับ ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นนั่นแหละนะครับ ในส่วนของโซนคลองถมโซนสินค้ามือสองนะครับ ก็จะอยู่เลยมานิดนึงนะครับ พื้นที่นะครับกระทัดรัดนะครับเล็กๆนะฮะไม่ได้ใหญ่นะครับยังไงก็ตามแต่นะครับ ถ้าถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะค้นหาตลาดนะครับ แล้วก็ไปถ่ายให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับอ่ะนะฮะวันนี้ขออนุญาตนะครับจากลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ